ก่อนการเลือกตั้งมาไล่เรียงดูผลโพลนะคะโดยเริ่มจากตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของกรุงเทพมหานครคือ 4,400,000 กว่าคนค่ะอ้างอิงจากสำนักปกครองและทะเบียนกรุงเทพมหานครวงเล็บเดี๋ยวมีอัปเดตอีกโพลใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นมีนาคมเมษายนที่ผ่านมาก็จะกระจุกตัวกันอยู่ที่อาจารย์ชัชชาติพลตำรวจเอกอัศวินและดร.สุชัชวีส่วนใหญ่จะไล่เรียงกันประมาณนี้นะคะแต่อีกหนึ่งกลุ่มที่แทรกขึ้นมาขยับขึ้นบ้างขยับลงบ้างอยู่ข้างบนบ้างก็คือกลุ่มของคนที่ยังไม่ตัดสินใจซึ่งคำว่าคนยังไม่ตัดสินใจก็มีหลายความหมายเช่นยังไม่ตัดสินใจจริงๆรอโค้งสุดท้ายหรือแกล้งทำเป็นยังไม่ตัดสินใจก็มีเหมือนกันค่ะนิด้าโพลออกมาก็จะเป็นการเกาะกลุ่มกันของ3คนที่ว่าแล้วก็ยังรวมคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอยู่อันดับต้นๆอีกแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออาจารย์สุวิชาให้ไปดูใกล้ๆวันกากบาทเลยเพราะอาจารย์ชัชชาติที่นำมาเรื่อยๆอาจจะเจอ2ยุทธศาสตร์จากใครก็แล้วแต่1อาจจะทำให้ขาดคุณสมบัติ2อาจจะทำให้เสียความน่าเชื่อถือถ้าเอาชัชชาติไม่ลงจริงๆค่ะถัดมาสวนดุสิตโพลนะคะขอมาแค่2กลุ่มกลุ่มแรกคือตั้งแต่อายุ18ถึง27นับว่าเป็น first time voter มีประมาณ 690,000 คนเป็นกลุ่มที่มีนิยามว่าว้าวเพราะว่าถ้าออกไปใช้สิทธิ์กันมากๆก็จะว้าว เพียงแต่ว่าไม่รู้จะออกไปใช้สิทธิ์แค่ไหนค่ะแต่อีก2กลุ่มที่เอามาบวกกันคืออายุ51ปีขึ้นไปและ61ปีขึ้นไปรวมกันแล้วมีอยู่ประมาณ 1,800,000 กว่าเสียงซึ่งถ้าเขารักใครและเลือกใครกลุ่มนี้ชี้ชะตาค่ะโพลถัดมาคือบ้านสมเด็จโพลค่ะทำมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะคะแต่ที่น่าสนใจคือเมื่อแบ่งกลุ่มคนออกมาคืออายุ55ปีขึ้นไปที่เราเรียกกันว่า Baby Boomer มีอยู่ประมาณ 1,500,000 กว่าคนในกลุ่มนี้นะคะยังไม่ตัดสินใจมาเป็นอันดับที่1แต่ถ้าเลือกใครแล้วอันดับ1คือพลตำรวจเอกอัศวินค่ะแต่นั่นคือผลโพลค่ะผลจริงก็คือรอวันเลือกตั้งแต่ก็มีเซียนอยู่หลายเซียนที่พยากรณ์เอาไว้ว่าใครจะได้เป็นผู้ว่าแต่ปากกาเซียนมีไว้หักอย่าลืมนะคะแต่ถ้าถามดิฉันใครจะได้เป็นผู้ว่าก็ตอบได้เลยตอนนี้ว่าไม่รู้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 ค่ะ